ຂໍຂອບໃຈບໍ່?
ນ້ອງຂໍกราบก้มพนมมือกับท่าน FC ที่เพิ่นใจดี FC ช่วยเหลือน้องๆ ท่านหญิงท่านชาย ใจกว้างเหมือนทะเลทอง ชื่อเสียงดังก้องไปทั่วทุกแดนเมืองคน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลัดหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างๆประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวศิลัดอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่าวศิลัดกะเดินทางมาที่บ้านน้องปลาเนาะ ก็คือน้องปลาลูกครึ่งไทยลาวนี่แหละ ก็หลายมื้อแล้วที่บ่าวศิลัดนี่บ่ได้มาหาน้องเพิ่น หรือว่าบ่ได้มาบ้านน้องเพิ่นนี่แหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ ก็ได้มาทุกคนเอ้ย มามื้อนี้ก็มีบางสิ่งบางอย่างเนาะ เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะทุกคน ก็คือเกี่ยวกับบ้านช่องเฮือนซานน้องนี่แหละทุกคน โต มามื้อนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะ ก็ได้มีการดำเนินลงมือเนาะ หรือว่าปลุก กำลังสิเริ่มปลุกสร้างเฮือนน้องนี่แหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวบ่าวศิลัดนี่จะพาพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสู่ผู้สู่คนเนาะ เอิ้นว่าเบิ่งเนาะ เบิ่งหรือว่ารอบๆเกี่ยวกับเฮือนน้องปลาเนาะ ที่เพิ่นกำลังจะสร้างเฮือนตอนนี้เนาะทุกคน ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนนี่ไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะทุกคน ไปเบิ่งเลยทุกคน นี่เนาะทุกคน นี่คือเป็นบรรยากาศบ้านน้องปลาคือเก่าหั้นแหละทุกคนเอ้ย หลายๆคนกะเคยเห็นแล้วเนาะ บ่าวศิลัดมารอบนั้นกะบ่าวศิลัดเองกะได้อัปเดตให้เบิ่งแล้วเนาะทุกคน มามื้อนี้กะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะทุกคนเนาะ ก็คือมีการจั่งใดเนาะ เอิ้นว่าขุดเนาะ ขุดคือเสาเฮือนนี่แหละทุกคนเอ้ย มามื้อนี้ก็ได้ทุกคนนี่ ขุดแล้วเป็นหมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบว่าขุดแล้วก็เทกันเปื้อนเนาะ หรือว่าเทกันเปื้อนตีนเสาเนาะทุกคน ทั้งเบิดนี่ก็มีอยู่จั่งใด 12 เสาเนาะทุกคน อ๋อ นี่ก็เพิ่นก็ได้ทำการแทกหรือว่าสากเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน แต่ก็มื้อนี้ก็ยังบ่มีช่างมาเฮ็ดบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะทุกคน เสาเฮือนเพิ่นก็อยู่ในจุดนั้นจุดเก่าเนาะทุกคน ขุมนี่ก็ถือว่าบ่เลิกเนาะ จะประมาณอยู่ 20 เซนบ่ทุกคน ประมาณนี้แหละ แต่ละขุมละขุมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเทแล้วหรือบ่ เพิ่นเทแล้วเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย เทกันเปื้อนเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เหลือแค่ยอเสาหรือว่าตั้งเสาเนาะ แต่ว่าการที่จะยอเสาตั้งเสานี่ เฮาต้องหามื้อหายามคักแน่ทุกคนเนาะ ต้องหามื้อดีมื้อจบมื้องาม จั่งสิยอเฮือนได้เนาะทุกคน เพราะว่ามันจั่งสิได้ค้ำคูณเนาะ มาเบิ่งบ่อนนี้คือเป็นโบกตั้งแต่ทุกคน น่าจะเป็นบ่อนที่เพิ่นผสมปูน หรือว่าก้อยปูนที่จะทำการก่อเฮือนน้องเพิ่นนี่แหละ ก็หลายมื้อแล้วเนาะบ่าวศิลัดบ่ได้มาทุกคนเลย แต่ละคุ้มละคุ้มนี่ก็เพิ่นก็ได้เทกันเปื้อนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มารอบนี้ก็ดินบล็อกเพิ่นก็ยังคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ยังคือเก่า นี่คือบรรยากาศเนาะ เกี่ยวกับเฮือนของน้องปลาเนาะทุกคน โอเคทุกคนเพื่อเป็นจั่งใดเดี๋ยวเรานี่สิเข้าไปหาน้องปลาเนาะแล้วก็ไปโอ้ไปลมกับน้องปลาเนาะเพราะว่า FC หลายๆคนอาจจะคิดฮอดน้องปลาเพราะบ่าวสัตว์เองก็ยังบ่ได้มาแต่โดนแล้ว มื้อนี้ก็สิเข้าไปหาน้องปลาเพิ่นเนาะทุกคน สบายด
สบายีดีเด้
สบายดีทั้งสามเนาะ
อ มาพร้อมหน้าพร้อมตาสามสาวมื้อนี้
โดนแล้วเนาะบ่ได้มาอันนั้นก็ฮู้แล้วนะเป็นน้องปลานี่ก็น้องเตี้ยแต่ว่าน้องผู้นี้เรามาเห็นครั้งแรกเนาะชื่อแนวใดน้องล่ะ
หมวย
ชื่อน้องหมวยบ่
โดย
โอ้น้องหมวยอายุจักปีแหละ
15
15 ปี
โดย
เป็นหมู่เดียวกันบ่หรือว่าแนวใด
เป็นหมู่ ลูกเอื้อยลูกน้องแบบเป็นพี่น้อง
อ๋อเป็นลูกเอื้อยลูกน้อง
เป็นพี่น้องกัน
โดย
น้องหมวยนี่เป็นเอื้อยเพิ่นบ่
โดย
เป็นเอื้อยของน้องปลาบ่
โดยอ่ะนี่ อันนี้ก็ ซื้อมาฝากเด้อเป็นขนม
โดย
ปันกันตอนแรกก็ คิดว่ามีน้องปลากับน้องเตี้ยเนาะเพราะว่าเราบ่เคยเห็นน้องหมวยหั้นนะ ก็เลยซื้อมาแท้สองศพ ก็แล้วก็เป็น
กินยังน้องเตี้ยค่ะ กินโลดอ่ะ
น้องเตี้ยอยากเข้าว่าจังเนาะ
น้องเตี้ยอารมณ์ดีเป็นจังได๋น้องหล่ะเศร้าแล้วบ่เป็นหวัดเป็นไอค่ะ น้องปลา
ไอ้แหงไอ้แหงหมดสามคน
เบิดสามเอ้ยบาดนี้
โควิดเข้ามาแล้วเนาะ
สั่งว่า
ติดต่อกันบ่
ดิ้นนำกันเรื่อยจังเนาะ
เป็นแนวใด คือว่าไอแหกๆเบิดทั้งสามบัดนี้กินขนมได้บ่
ค่ะหลายเติบวันจะได้สองคนเขานำมาสองสูบ
ได้เติม
สองคนเขา
เออจังพอหันแล้วซะเนาะ
บ่แปลกเนาะคันถ้าบ่เอาฮอกไอแฮกนี่บ่แปลกเด้อตัวนี้
กินอีกได้แม่น้องเตี้ยค่ะซี่มึงดูขนมแซ่บบ่
<laughs>
กินบ่ โอ้ยถามแปลกเนี่ย
น้องเตี้ยว่าอย่าถามกว่าน้องเตี้ยฉีกแล้วนะน้องเตี้ยว่า
เออ อย่าถามนะบ่
เจ้าเขาบอกกินก็ยาได้เลยมวย
ได้ดอก
คอยบ่ได้ฝันได้ กิน
ซื้อมาสองศพเนาะ อืม
บ่บาปดอกอันเขากินสองคนเขาหมดสองโฉบคนละโฉบ
มาดูกะว่ามันว่าสองโศก <laughs> เดี๋ยวจะมาสา
กินน้ำกันนั่นแหละ
ทำอะไรไปกิน
กินแต่นมเด้
นมแพ็คหนึ่งไปกิน
กินอัน
เขากินนมแพ็คเดียวหนึ่ง
อืม
ป้าแต่น้องปลากินนมแพ็คหนึ่ง
เฮ้ย
แพ็คหนึ่ง
เบิดบ่แพ็คหนึ่งค่ะ
สมองเขาเบลอ
บ่พอบ่พอ
บ่พอ
บ่พอ สิพอมาเรื่องนี้จังว่ากระโตเพิ่นเปลี่ยนเนาะ
เอ
อืม
อ คึกคักกว่าหมู่ได้น้องปลานี่
นี่
ใหญ่กว่าเอื้อยแล้วเด้น่ะ
เรียนจริง <laughs>
โอ้คำเดียวอีกแล้วเฮ็ด อืม
เอาลองดูน้องเตี้ยคำเดียวอันคือน้องปลาอยู่บ่
กินจะ เฮ็ดคือน้องปลาบ่
เออเดี๋ยวลองก่อนลองก่อนรถ
อืม
น้องเตี้ยอายได้น้องเตี้ยนี่
คำใหญ่ปะนั่นยังอีก
น้องเตี้ยยังอายอยู่บ่น้องเตี้ยนี่
ยังบ่สิ้นบ่น้องหล่ะ
ว่า น้องปลาเราเป็นอายเนาะโห
ลองแค้นเด้อน้องปลาเลยสิเอาน้ำก็บอกเอื้อยเด้อ
นี่น้ำเนาะมีทั้งน้ำดำน้ำขาว อืม
จะไม่มา
มีคนมาหาดาอยู่บ่น้องหล่ะแต่ละมื้อนี่
หลายอยู่
ม่วนอยู่บ่ เพิ่นมาหานะ
คือสิม่วนเนาะเห็นออกคลิปก็เฮฮาบ่
อืม
เห็นไกลเอาง่ายๆก็คือแตกต่างจากแต่กี้เนาะแต่กี้น้องปลามาแต่เก่านี่โอ้เฮ็ดงานซึมๆอยู่จักว่าเป็นแนวใด แต่มารอบนี้นี่คือว่าม่วนเฮฮา
อืม
แต่ล่าสุดนี่ก็ได้ข่าวเพิ่นเป็นนักร้องได้ซะละน้อย
เออเห็นอยู่กี้นี่ฟ้อนให้เบิ่งอีก
อืม
เป็นแนวใดคือว่าสิเป็นนักร้องมีเพลงแล้วบ่
บ่ได้ว่าเป็นนักร้อง
แต่
แนวใด
ฮ้องเบิ่งซื่อ
ร้องไปซื่อๆอื
ลองเบิ่งซื่อๆ ทดสอบเสียงเจ้าของบ่
ม มีผู้แต่งเพลงให้บ่
อืม
ๆแม่น
ไผเป็นคนแต่งน้องล่ะ
แม่เอื้อยมวยเพิ่น
อ๋อแม่เอ้ยมวยแต่งเพลงให้
อ๋อ แต่งเพลงให้น้องปลาบ่แล้วน้องเตี้ยได้มีบ่น้องเตี้ย
เพลงหยังน้องเตี้ย
บ่มี บ่มี
<laughs>
น้องมวยได้ซะ
น้องเตี้ยเป็น
บ่มีแต่ให้น้องปลาคนเดียว
น้องมวยก็บ่มีแต่น้องปลาคนเดียว
เออ
เออจะได้น้องปลาพอโซอันเสียงแหน่จักหน่อยได้บ่ คันได้แล้วจัดมา
กิน น้ำมันก็จังเว้า
อืม
เออกินน้ำก่อนเนาะ
ลองคอลองคอ
ทดลองเสียง
โอ้ยฉันหาก็ไปมักน้ำคือว่านี่ดอก
วันนี้น้องเตี้ยกับน้องมวยนี่เป็นแดนเซอร์ให้บ่ หืมแนวใด
จั่งซี้บ่ น้องปลาร้องเพลงแล้วให้น้องหมวยน้องเตี้ยบ่เป็นแดนเซอร์ให้ฟ้อนให้
เออ
ได้บ่ตัวนี้
ให้เขาเต้น เต้นเด้อ
ให้น้องปลาร้องเพลง
ที่เต้นอยู่เลยนะ
เต้นน่ะเป็นอยู่นะหมอ
พ่ออยู่บนไหน
เอาอันนี้
เต้นอยู่เขาเต้นไม่เศร้า
เออน่ะ
ถนัดเต้น
เลย
เห็นบ่
แล้วบัดนี้
สั่งงักใช่
แบบ
น้อง
รถ
ได้เต้นนี่โอ้สิได้เบิ่งน้องเตี้ยเต้นบาดนี้แล้วบาดนี้เออ
เตี้ยถนัดเต้นแล้ว อืม
จากพอดนี่กลายเป็นเต้นเนาะบาดนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยว
พอดบ่ถนัดบ่
ใจเย็น ให้นักร้องเราลองคอก่อน หาลูกคอก่อนตอนนี้
ตุกมือตัง
มันจะหากระปั้น
จั่งใดพร้อมยังนักร้องเรา
ตาย
บ่จื้อกับปากแล้ว
อ่านจับสมุดอ่านเลยคือว่าเห็
โอ้ยเนาะ
นในคลิปเพิ่นว่ามีสมุดเพลงข้างในคือว่า
มือกับมาท้าใช้ชื่อไม่ได้
ห่างกันเดินกินนี่ระบาดเลย
อืม อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเดะ
อย่าลุกเลยน้องเตี้ยเอ้ย
กินเคย
<laughs> สิหายหลังเลย
สิลุกก็บอกกันก่อนได้
ห่างกระโดดกินในสมองเขาคิดแต่ว่าห่างกระเดิงเดียวด้วยกัน
<laughs> เพราะว่าสิฮ้องเพลงแหละ
คือ คือแบบเมื่อกี้นี่บ่ไหวเนาะเวทีปีนบ่ได้เด้อบัดนี้
เออ
น้องมวยยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่
ออกแล้ว
ออก
เรียนเอาไสจั่งออกนี่
ม.1 บ่จบออกกลางปี
มหนึ่ง อืม
บ่จบซ้ำเป็นใดเป็นหยังคือออกมันคือบ่เรียนต่อให้จบเลย
บ่มีเงินเรียน
เดี๋ยวเด้อลูกกันเด้อ
เอ้าเอาน้องเต้เตือนแล้วเด้อ ลุกก่อนเด้อเพิ่นเด้อ
หันเข้ามาหันเข้ามาอีกก็ได้
บ่มีเงินเรียนก็เลยออก
โดย
แสดงว่าแต่ละคนนี่อายุส่ำกันบ่น้องล่ะน้องเตี้ยจักปีก็น้องเตี้ย
ออก
13
เออ 13น้องปลา13บ่
13
แมนผู้นี้ได้เท่าอะลิ
เออ
น้องมวยเท่าใดน้องมวย15บ่
ยังซิ่งเด้อแม่
15
เออ 15 ปี
15 ปาดเด้อน้องปลาท่วมเด้นี่เนาะ
15 มันแต่ต้นหน่อยอะลิ
เบิ่งดูกะโตเนาะน้องปลานั่น
เบิ่งฮะกินเลย
กวมหมดแหละ
13กับ15มันต่าง
มีแต่น้องเตี้ยเนาะสมพอดีเลยน้องเตี้ยนี่
สมซื่อพี่เตี้ยสมซื่อว่าเตี้ยมาเลย
อืม
เสียงเนาะจั่งใดเด้ฟ้าเพิ่นหาหยังบัดนี้
หาเจียเพลงเพิ่น
เอ้าฟ้าเก็บไว้โดยเฉพาะเนาะเจ้เพลงเพิ่นก็ได้
อะไรใช่ก็บ่ถูกเลย
หน้ากากก็มายืมก่อนบ่ได้บ่ทั้งพื้น
สีสันงาม
เออโอ้ยบ่มีนี่
เนาะอยากยืมได้ทางพื้นมันนี่
สีกลมกลืนขนาดเนาะ
นั่งลงนั่งลง
เอ้าดาวเต้นก็ยืนแล้วเนาะ
นี่นั่งมานั่งนั่งนั่ง
ยืนเต้น
หินลงหินลงดีแล้ว
ให้ไปนั่งเต้นเขาเห็บบ่
บ่ได้คันคอล่ะ
ลูกดาวเต้นนั่นก็สิยืดแข้งยืดขาก็เอาน้ำรองไว้ก่อน
กินขนมหลาย
ธรรมดาเนาะ
ให้แบบลงแข้งลงขาก่อนจักหน่อย
อ่ะ ห้อง
เออเพิ่นจดใส่เจียให้ได้ข้างแน่เนาะ
ทั้งเพื่อนมวยเลย เอ้ยมวยห้อยคอยพังนี่
โอ้เสียงใหญ่เป็นในห้องเพลง
โอ้ยจะว่าวเองว่ามือ
สามมาหอน
เคยลองร้องแล้วบ่
อื่น
บ่เคย
บ่เคยบ่ฟังเสียงจากเว้านี่ก็คือสิม่วนเนาะ
ตอนเข้าโรงเรียนก็บ่ได้ฮ้องบ่น้องหลาเวลา
บ่สู้ห้องเนาะ
พ่อไปย่ำลินติ๊กต็อก
อืม เออ
ลิปซิงค์
ตามเสียงเขา
ลิปซิงค์บ่เออลิปซิงค์อันนั้นจาก
ตามเสียงเขา
TikTok เนาะจะได้น้องปลาพร้อมบ่ต้องมีดาวเต้นนำบ่น้องปลา
เต้นแล้วเนาะเต้นเต้น
อ่ะเต้นเต้นน้องมวยน้องเตี้ยนี่เป็นอะไรอันการเต้นของเจ้าทั้งสองนี่คึกคักอยู่บ่
เต้นขยับมาก็เต้นนี่ เต้นทาเก้ามาเลย
เต้นตามถนัดเลยเนาะ
เพลงปริญญา
เออ
หรือว่าต้องเอาแดนบ่
น้ำตาแม่ ตามถนัดหรือว่าเต้นแบบเพียงแบบผมมอลำพักเลยบอกเต้นเก่งๆนก
เอาแบบว่าเวทีนี่น้องอันน้องเตี้ยกับน้องหมวยหยุดบ่
คุ้มเลย
กุมเลย
เสียสละให้น้องเตี้ยได้ค่ะแบบนี้
น้องเตี้ยเมาบ่
ไหวบ่น้องเตี้ยฮะ
เอาไว้เอาไว้
เออที่น้องเตี้ยเมา
บ่ไหว
โอ้ยเต้นแบบซ้ำแน่เบิ่งสู่พ่อเต้นก็พอแหละ
อืม
เฮ้ยคน
ลองเบิ่ง FC เพิ่น
เลย
สิเบิ่งเนาะ
ห้องเป็นกำลังใจ
อายอยู่
กำลังใจให้
อายุอ่ะสู้ๆน้องล่ะถ้าฟังอยู่
กึบ
บ๊ายบายสู้
เอาเครื่องนึงก็ยังดีเนาะ
เออ
แบบทดสอบเสียงหั้นนะ
แค่ทดสอบเทส
อยากรู้ว่าเสียงดีบ่ดี
เอาไหมบ่
บ่
ฮัลโหลเทสๆดิหนึ่งสองสาม
จบบ่
ขอขอบใจบ่
น้องขอกราบก้ม
อ่า
พนมมือกับท่าน FC ที่เพิ่นใจดี FC ช่วยเหลือน้องๆ ท่านหญิงท่านชาย ใจกว้างเหมือนทะเลทอง ชื่อเสียงดังก้อง ไปทั่วทุกแดนเมืองคน บุญเอ๋ยบุญกุศล ของท่านมากล้น ช่วยเหลือเกื้อกูล ทำทุนช่วยเหลือตัวน้อง เป็นต้นเงินคำข้าวกินเครื่องของที่ใช้ ท่านได้หาให้ พวกน้องได้อย่างง่ายได้ สุดท้ายเรือนซานพร้อมห้องน้ำเตรียมด้วยทั้งไฟ ท่านเอาใจใส่ ให้พวกน้องมีอยู่มีใช้ เจาะน้ำบาดาล ผลงานที่ท่านสร้างให้ น้องขอขอบใจ ย่อไว้ทุกท่านที่สูง
ตา
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ตบมือตบมือกันตบมือ
เลิศเนาะ
เออตะ
บ่ธรรมดา
เสียงแบบว่าลูกคอเพิ่นเนาะ
น้องปลาไปหาลักขโมยเสียงผู้ใดมาบัดนี้คือว่าม่วนแท้
อืมสารภาพมาดูค่ะ
จักแหล้วข้อยก็บ่รู้เนาะ
คือตอนว่านี่เสียงอย่าอาจสิใหญ่ๆเนาะพอร้องเพลงแล้วลูกคอดีได้นี่นะ
โตะ ถ้ามีคนนำไปเป็นนักร้องนี่ไปบ่น้องล่ะ
บ่
<laughs> คือว่าบ่ไป
ค่าตัวแพงบ่
อาย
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 โอ้สร้างว่าอายแท้บัดนี้
เออ
เนาะสร้างว่าอายแท้บัดนี้
บ่อยากเป็นบ่นักร้องนะน้องล่ะ
อยากเป็นอยู่แต่อายที่ห้องไป
อืมติดตรงที่ว่าอาย
ถ้าเป็นแต่อยากเป็นแต่อาย
อ๋อยังบ่ทันสิ้นเด้น้องหล่ะเนาะ
ถ้าเป็นแต่อายติ
อืม อืม
<coughs> โอ้บ่มีอันเสียงดนตรีก็ถือบ่ร้องแหละนะ ม่วนขนาดเนาะ
โดย
เข้าห้องอัดเสียงบ่
บ่
บ่ <coughs> มีเพลงเดียวบ่เพิ่นแต่งให้
แม่น
อืม
สิแบบว่าปล่อย MV ออกอยู่บ่น้องล่ะ
บ่ออกดอกมั้ง
<laughs> มี
เอ้าคือว่าแดนเซอร์ก็คือพร้อมอยู่น่ะ
แดนเซอร์ก็คือหยังนี่
น้องเตี้ยน้องมวย
น้องเชอก็บ่เต้นซำเมื่อกี้นี่เนาะ
บอกให้เต้นก็ฮอดบ่เต้นเอา
บ่ได้บอก
แบบนี้บ่ต้องจ่ายเงินได้
ป๊าบ่ได้บอกเพิ่นว่า <laughs> น้องเตี้ยว่าบ่ได้บอกน้องเตี้ยว่า
บัดสิฮ้องก็บ่บอกกันเนาะ
อืม
อือ
จะสิเต้นได้ไหม
อ๋อเต้นแล้วสักงักเสร็จแล้ว
อืม
เออจ้ะ
น้องเตี้ยบ่อยากลองลูกคอนี่บ่น้องเตี้ยเนาะ
อืม
บ่เป็น
บ่เป็น
เด้อ
แม่นบ
นี่เอาข้าวมาเป็นมาก่อนอย่างนี้
่
เอ้ามันอ้าว
น้องปลาเคยเห็นน้องเตี้ยร้องเพลงอยู่บ่
เคยอยู่
เคยบ่ฮ้าน
เป็นอะไรเสียงเพิ่น
เสียงดีนี่ได้ม้วนกับม้วน
เออลองดูน้อ่งเตี้ย
นี
ไปมาหอน
หาจักขอด
เพลงมันยังแต่งอยู่
เพลงเพิ่นยังแต่งอยู่บ่
เออยังแต่งอยู่บ่
เพลงแต่งมาแล้ว
อืม
โดย
อื
ยืมเพลงกับเจ้ามาร้องบ่ได้บ่เนาะ
ม
บ่ได้แล้ว
คิดได้กระซิบบ่
มีเพลงแต่งแล้วเพลงพี่สาว
เออเออๆน้องเตี้ยก็สิมีเพลงเป็นของตัวเองอีกเนาะ
อืม น้องมวยนี่ก็บ่อยากคิดอยากลองอยู่บ่เนาะ
อืมแหน่สามสาวเนาะ
เสียงดี
สามสาว
เสียงมันดี
ไปได้สิเสียงดี
สิตั้งชื่อวงจั่งใดเนาะสามสาวนี่
อืม
เอากับวงสามสาว
คิดไว้อยู่บ่เออ
วงสามสาว <laughs> มันสิไปเป็นอันกาแฟนั่น <laughs> กาแฟแล้วพี่เนาะ
เอาแต่กาแฟยังกาแฟสามสาว
กาแฟสามสาวเนาะ
เอออันนี้ก็วงสามสาวเนาะ
อืม
อืม อืม
พวกนั้นบ่
รถไผเด้เนาะกี่ว่ารถอันมารับน้องปลาไปเที่ยวนะบ่แวะมาซ้ำน้องปลาเอ้ย
เนาะ บ่ สิพาน้องปลาไปอัดเสียง
คอยว่าย่านน้องเตี้ยแต่สิยอมก่อนก่อน
เพิ่นลามแต่ไปเที่ยวให้น้องเตี้ยเนาะ
ลาบแล้วบ่ไปแล้วบัดนี้
บ่ไป <laughs> น้องมวยนี่
ไปทำอะไรหลาบ
คันว่า
เคยไปเที่ยวอยู่บ่น้องมวยกะ
มา
ไปบ่น้องปลา
ไป
อืมหาเห็นบ่น้องปลาบ่ลาบได้
น้องปลาบ่ยอมแพ้น้องปลาสู้น้องปลานี่
สู้ๆน้องเตี้ยกะ
น้องโหลดอันนี้
สามสาวเด้เนาะไปไสก็ไปนำกัน
สามสาว
โอ้ยมาโลกก็ต้องทนแล้วพออยากลินเนาะ
เออ เออ
อยากไปเบิกชมวิวแบบสวยๆ
โบยบ่เบิ่งมาเมื่อน่ะบ่ไปบ่น้องบ่เองก็เว้าคือกันนะคิดไว้หลายลิ้นนะ
เอาไปบอลน็อกเลยเขา
อืม
โอเคเนาะมื้อนี้ก็
มื้อนี้อากาศเย็นๆเย็นเนาะ
จั่งใดนักร้องก็ได้ร้องเพลงก็จบไปก็ถือว่าม่วนหลายเนาะ
อืมสรุปอันน้องปลากินผู้เดียวหนังในสิเบิดถุงเลย
ทอน เอาอีกแล้ว
วันนี้ก็ว่าชุมคอยกินมาโชบหนึ่งและสองคนเพิ่นก็ว่าใช่ไหมมือน่ะก็คือกันนั่นแหละ
เออ
นะกะอันนี้ฮักก็บอกว่าฮักกินมัน
ห้องหนาหมู่บ่
เออ
นี่กะ
ตอนนี้
นั่งกินอยู่นี่เงียบๆอยู่คนเดียวนี่
น้องปลาสิคือสิอันโยนให้ผู้อื่นบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะเรามีคลิปเด้เพิ่นนั่งกินผู้เดียวเพิ่น อืม จึงพอจึงว่าเพิ่นนี่เนาะจึงว่าใหญ่กว่าเอื้อยบัดนี้
มีน้ำมีนวลได้มา
สั่นเพิ่
อืม
รอบนี้
นสิเลี้ยงหมูอะ
อืม
อืม เลี้ยงฮอดหมูบัดได้แล้วงัวน่ะ
นั่ง
ยังบ่ได้อยู่
ฮู้บ่ราคางัวประมาณจักล้านน้องละ ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ อืม เก็บไปเรื่อยๆเนาะ สะสมไปเรื่อย
พู้นแหละถ้าหมูออกแม่ให้ลูกหลายๆพู้นแหละเนาะ
ๆอืม
ถ้าอยากเป็นอีนางจ้ะ กินขนมมันอีกได้เป็นอีนาง เสื้อดำๆ
น้องหมวยคือบ่เห็นกินอายบ่น้องล่ะ
บ่แบบว่าไอ
อืม
ให้เขาที่ทำไปคันคอ
เอออ่ะ
เออมันคลำเนาะ ส่วน น้อง
น้องเตี้ยสิป้อนบ่
ส่วนน้องปลานี่แฮกก็บ่ซ้อนะ <laughs> เออข้อยกินเอ้ย
น้องปลาว่าสู้ๆน้องปลาว่า
ลงท้องข้อยไม่เรียบร้อย
สู้ตายน้องปลาว่า เออ
แฮก
ก็ชีวิตเราหยิบมันปิดบ้านคอยบางอย่างหรือเปล่า
แม่นอุปสรรคน้องปลาวะ
เออคือว่าหันดังใส่น้องปลาเนาะน้องเตี้ยเป็นแนวใดน่ะ
งอกเลยน้องปลามาให้ขนมกิน
งอกบ่เออ
มา
น้องปลากินขนมบ่ส่วนเด้กินอยู่ผู้เดียว
ป้อนมา มาป้อน
แกอีกเลย
กินแม่น้องเตี้ยจักหน่อยใหญ่บ่ทันน้องปลาได เห็นบ่ฮะ
ใหญ่บ่ทันแน่นอน
เวลาเป็นเอื่อยคอยแท้ๆยังบ่แพ้คอยอยู่คอยตัว
เนาะ
อืม
ใหญ่กว่า
เบิ่งแน่ว่าเจ้ากินน่ะเนาะเบิ่งแน่หมู่
ถึงกินเอากินเอาเนาะหมู่นี่บ่กินจักอันซ้ำ
เจ็บมากคอยหลดเลย แต่มันหลดไม่ได้แล้วอยากอะไรเห็นกัน
อดบ่ได้เห็นบ่
อดบ่ได้เนาะ
จะนอนนั่งไปนั่งมาหมดตอนนี้ไปงุ้มแต่ตอนนี้อีกแล้วเยอะ
บ่แม่นอยากเข้าว่าจักน้องปลานี่
เจ็บอะไร
เนาะขนมซบหนึ่งพู้เหลือห้าก้อนบ่เพิ่นเฮ็ด
เหลือหาก่อน
ซบที่สองยันร้อยอยู่ซบที่สองนี่
<laughs> คือว่าสามสาวอายุใกล้เคียงกันเนาะเอื้อย
13สองคนเนาะ15ผู้หนึ่ง
15 13 13แต่ว่าผู้15นี่สิหุ่นน้อยกว่าผู้13เนาะ
เกินว่าคนรักษาหุ่น
เออ
ผู้นั้นน่ะ เพิ่มหุ่นผู้นั้น
เออ
ตีกันเปล่า
บ่เก่ง
ฮะ เห็นแต่เพิ่นตัวใหญ่แล้วก็เนาะ
เบิ่งมัดตัวตั้งแต่ยาวเลย
เออเห็นว่าน้องปลาตัวใหญ่ก็ส่วนตีละบัดนี้
เห็นได้เปรียบอย่างส่วนนั้นนะเพิ่นเนาะ
โอ้ยดีแผลเป็นรอบถึงอัง
จะได้เพิ่น
หมักม่วงเบิดแล้วบ่น้องหล่านี่
ขันตัวนั่นหรือแค่วองมันแหละ
เบิดแล้วบ่หมักม่วงนี่คือบ่เห็น
ยัง นะ
อืม
ยังบ่หลาย
บัดนี้เฮือนซานเจ้าอันไปฮอดไสแล้วน้องละตั้งเสาแล้วบ่ย่อแล้ว
ยัง
ยังเนาะ
กำลังเนาะเห็นขุดขุมเนาะ ขุมเสาไว้ 12ขุมหากะเทกันเปื้อน
อืม ฮู้มื้อแล้วบ่น้องหล่าว่าสิย่อขึ้นมื้อใด
สามคำ
โอ
มื้อ3ค่ำ
้สามค่ำ
เอ่ยขอได้มาบอกนะ
บ่
คุณนี่
เพิ่นก็หามือดีมือจบมืองามเนาะย่อเสาเรือน
เออ โดยโดย
สิได้ขึ้นเรือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
กินชอยอยู่ว่า
เป็น
กินซอยนี่กว่ากินซอยได้น้องเตี้ย
แม่นอยู่บ่ เบิ่งนี่คือสิว่ากินนำแหน่กว่านั่นนะ
แม่นว่าแม่นบ่ให้ใจเนาะ อย่าในใจอย่ากินเด้อ
คิดในใจว่าน้องเตี้ย อย่ากินของข่อยได้บ่
กินซอยแน่
เฮ็ดเว้าลัดไว้ก่อนแล้วนะ
เลยห้องนี่ก็เพิ่งแล้วนะ
เป็นเอื้อยเสียสละให้น้องเนาะ
มีแต่ชอบคนนี่เสียสละไอ้ข่อย
อืมแม่นแหละ
ข่อยเลยชื่อหมูตอนนี่
แม่นบ่บ่แม่นทั้งสองบ่แพ้น้องปลาบ่จัก
เออเบิ่งแหน่น้องเตี้ยหันหลังใส่แต่บัดนี้หันหน้ามาได้แม่น้องล่ะได้สิเห็นรอยยิ้มอะนะเออยิ้มก็บ่เห็นได้อเฮ้ย
กัน เนาะกัน
ยิ้มจ้ะยิ้มอ่ะ
แต่จะอ่ะ
เห็นแล้วบอกยิ้มอ่ะแล้ว
จนว่าจับจุดกันได้เนาะ
เอ้ยสอน
ว่าให้เงินทอง
อยากซื้ออยากซื้อ เอ้ยเราเองไม่อยู่บนหมูเนาะ
เบิ่งคือสิสนิทกันได้แล้วเนาะ จนจับจุดกันได้แล้วว่าผู้ใดเป็นแบบใด
คุณนายามหัวบัดก้มหน้า
บ่น้องปลาเด้ซั้นน่ะปล่อยเลยบ่
น้องปลาได้น้องปลานะ
ออกเลย
<laughs>
ไปเผาหิงวัวบ่หัน
เตี้ยปบแล้วบัดนี้
บังเด้อ
ไปแล้วน้องเตี้ยหุ่นทุกคนเลยป้าเต้าหูน้องเตี้ยผู้
น้องเตี้ยปบแล้วบัดนี้พู้ โอ้ อือ
โอ้
ปบแล้วบ่ไหวแล้วบัดนี้
บ่ไหวแล้วน้องเตี้ยวะ
เจอน้องปลาสกัดไปเลยบัดนี้
จะเสียงหัว
<laughs> โอ้สะใจขนาดน้องปลาวะ
โอ้ยเนาะเออหัวน้ำน้องปลาเจ็บท้องบ่เลยนี่
สะใจขนาดเนาะ เสียงหัวบัดนี้
มาเด้อเต็มมะพร้าวกินงัวหัน
เออไปทางไหนบัดนี้น้องเตี้ยปบเลยน้องเตี้ยนี่
ทางหลังเลย
เจอน้องปลาสกัดเนาะไปเลยบัดนี้
ใช้ยาเลยน้องปลากินขนมค่ะ
ยังบันยา
อิ่มแล้วบ่อันกินเบิดซำนี้นะยัง
รอ รอ รอจังหวะนะเบิ่งนี่นะ
อ้า
<laughs> แนมอยู่
ยอม
เพิ่นรอจังหวะนะ
ยังบ่ครึ่งกระเพาะซ้ำบ่
ยังบ่ครึ่ง เมื่อสามศพแล้วจะกี่ครึ่ง
ป๊าเต้า
ป๊า ก็เชื่อเจ้าเลย
เชื่อแล้วน้องปลาเอ้ย
ไปเผาหิงวัวบ่
มื้อหน้าสิเอาขนมปังมาให้
บ่ไม่ได้ไปเผาครับ อ๋อแล้วไปเผาขี้งัว
ทำตุลาแม่
นั่นแหละเผาขี้งัวให้เล่นไปนะ
ป้าบัดนี้เนาะ
ไปมีแต่เนาะสิให้ทางน้องเพิ่นก็ลิ้นนำกันต่อได้บัดนี้เนาะให้เพิ่นพักผ่อน
อืม
ให้น้องปลาก็
พักผ่อนเอาเหือเอาแฮงเนาะ
กินขนมต่อเนาะ อยู่ในคลิปนี้เพิ่นว่าเอ้อกินหลายนี่คือสิ <laughs> บ่ปานใดพุ่นน่ะ วันนี้ก็สิได้ขอตัวอัน กลับกันเด้อเด้อทั้งสามเด้อโดยสบายดี
สบายดี
สบายดี